สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ วันนี้น้องเกรซจะมาอ่านนิทานก่อนนอน ให้เพื่อนๆฟังนะคะ เรื่อง นกกระเรียนกับห่านณหนองน้ำแห่งหนึ่ง มีนกกระเรียนกับฝูงห่าน อาศัยอยู่ด้วยกัน โดยเหล่าห่านมักจะหาอาหารอยู่ในหนองน้ำ ส่วนพวกนกกระเรียนมักจะหาอาหารอยู่ริมหนองน้ำเสมอ วันหนึ่ง ห่านตัวหนึ่งพูดกับนกกระเรียนว่า ห่านอย่างพวกข้าเป็นผู้ที่มีความสามารถในการว่ายน้ำมากที่สุดในโลก ซึ่งมันทำให้ข้าจับปลาได้ง่ายๆ ผิดกับเจ้าที่ต้องคอยคุ้ยเขี่ยปลาตัวเล็กๆ ที่ริมหนองน้ำเท่านั้น แต่แทนที่นกกระเรียนจะโกรธที่ห่านพูดจาดูถูกตน มันกลับนิ่งเฉยและไม่ได้พูดโต้ตอบกลับไป จนกระทั่งวันหนึ่ง มีนายพรานเดินทางมายังหนองน้ำพร้อมกับตาข่ายสำหรับจับนก เมื่อเหล่านกเห็นนายพรานต่างพากันแตกตื่นและบินหนีกันอย่างอลหม่าน เมื่อนกกระเรียนมาเห็นเหตุการณ์เข้า มันก็กางปีกบินหนี พร้อมกับพูดขึ้นว่า ถึงข้าจะว่ายน้ำไม่เก่งอย่างเจ้า แต่ข้าก็สามารถบินหนีไปได้ถึงบนสวรรค์เชียวนะ ขณะที่ห่านต้องวิ่งหนีอย่างทุลักทุเล และไม่สามารถรอดพ้นจากตาข่ายของนายพรานไปได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าทะนงตัวว่ามีความสามารถเหนือผู้ใด เพราะทุกคนย่อมมีข้อดีและข้อด้อยแตกต่างกัน จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเกดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ